ปุ๋ยอินทรีย์ใส่ยางพาราได้ไหมคะ คุณพี่รัชดาแก้วเผือกถามเข้ามานะครับ ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ใส่ยางพาราได้ไหมใส่ได้นะครับคือในปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะครับ จะมีธาตุอาหารหลักธาตุอาหารรองธาตุอาหารเสริมครบเลยนะครับ ซึ่งดีมากๆเลยนะครับ ใส่ปุ๋ยอินทรีย์นะครับ แต่นิดนึงนะครับ ปริมาณ NPK ในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ ยังมีน้อยนะครับ ยังมีในปริมาณที่ยังไม่เพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพารานะครับ ให้เราเสริม NPK เข้าไปอีกสักนิดครับ ใส่อินทรีย์แล้วก็บวกกับเคมีเข้าไปสักนิดครับ ปุ๋ยเคมีใส่ปุ๋ยเคมี3ธาตุเข้าไปอีกสักนิดครับ เสริมนะครับ ถ้าสมมติว่าเราใส่ปุ๋ยอินทรีย์สัก4ลูกนะครับ แล้วก็เอาปุ๋ยเคมีนะครับมาผสมสัก1ลูกนะครับ ให้มันมี NPK ที่สูงกว่าในปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เพราะนั้นนะครับในการใส่ปุ๋ยครับ ใส่อินทรีย์แล้วก็บวกเคมีสักนิดนะครับ จะดีจะเพียงพอต่อความต้องการของต้นยางพาราเลยครับ